หาวิธีซอยกันเพื่อแก้แค้นองค์ชายขวัญเมือง
ขอถวายบังคม องค์ชายเอ๋ยจมอีหยังน้อกระดอพอรูปรออารยัน หรืออยากมีมเหสี ผู้ข้องเทียมก่อนอยากได้เมียที่เจ้าค่ะขั้นอยากได้เมียที่หาให้เจ้าค่ะ
เอา เรื่องเมียนะเอาไว้ที่หลังก่อนบึงเอ้ย แม่นมทิพย์ น้องสาวของเราก็อยู่พร้อมเพียงเฮียงหนาพร้อมเสนามาตย์ทั้งหลายอยู่พร้อมเพียงกันพอดี ถวายบังคมพร้อมกัน
ถวายบังคมเพคะ องค์ชาย องค์ชายมีเรื่องใดกัดกลุ่มในพระทัยให้ไขออกถวายบังคมเพคะ องค์ชาย มีเรื่องใดกัดกลุ่มในพระทัยให้ไขออกบอกแม่นมให้หูแม่นมนี่สิซอยเหลือเพคะ
เรานี้คิดเครียดแค้นองค์ชายสื่อขวัญเมือง องค์ชายเมืองสาลีบุตรเหตุให้เราบาดเจ็บได้ โชคดีที่เรารอดตายมาเราต้องการฆ่าองค์ชายขวัญเมืองแม่นมเจ้าสิว่าจังได
ฟังคำจาองค์ชายเว้า อารมณ์สูนเครียดแค้น อะไรยังคนเก่งเสียที่เขาสิแก้แค้น ต้องหนักแน่นอย่าหวั่นไหว เอากำลังสู้บ่ได้ใส่แผนไม่ก็จัดการเขา เขาต้องเอามันยาลูกผู้หญิงเข้าไปช่วย เอาความสวยของน้ององค์ชายไปห้ำหัน
ตอบไปแน่พี่น้อง
ให้องค์หญิงบุลันไปจัดการในเรื่องนี้ บ่มีพังให้เสืออารมณ์ พระองค์เออ ตั้งสติให้แน่วแน่แม่นมทิพย์รับรองผลต้องใส่กลอุบายปราบศัตรูแบบนวลนิ่มเพคะ องค์ชาย องค์ชาย องค์ชายขวัญเมืองเห็นองค์หญิงบุหลันแล้วจะต้องเกิดความรักแน่นอนแล้วก็ให้องค์หญิงน่ะฆ่าองค์ชายขวัญเมืองให้ตายไปเลยสิเพคะ
เล่าแบบนี้หมายความว่าที่ให้องค์หญิงผู้หลันไปฆ่าองค์ชายนั่นดอกว่าแหม คนเฮาถามากันแล้วจ้อยกับฆ่ากันบ่ร่วงดอกนอกจากสิฆ่าของเพคะ
แผนการนี้ถือว่าเหมาะสมพอดีเพราะตอนนี้สภาพของเรายังบอกแข็งแรงก็คงจะต้องทำตามแผนของแม่นมเบา
ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน
น้องบุหลันในซอยพีก็ต้องทำตามแผนของแม่นมเบา น้องบุหลันในซอยพีน้องสุกัญญาในซอยอ้ายคงทำได้แม่นบอกขีนเจ้าสิว่าจังไดโอ้โอ้ยอยู่ดีๆก็
เสด็จพี่
เจ็บหน้าอกขึ้นมาโอ้ยโอ้
เสด็จพี่อย่าเป็นอย่างอีกนะเพคะ เสด็จพี่อย่าเป็นอีหยังไปนะเพคะ บุหลันกับสุกัญญาน่ะสิทำเพื่อเสด็จพี่ทุกอย่าง
องค์หญิง องค์หญิงไม่ต้องเป็นห่วงองค์ชายอารยันเพคะแม่นมกับลูกสาวนางแก้วน่ะสิดูแลองค์ชายให้ดีที่สุดเลยเพคะ
ด้วยหัวใจที่หักอายน้องเป็นฝ่ายเสียสละ บ่อาจหาทางขาดหลีกหนีคำขอร้อง บุรันนั้นเป็นน้องต้องดูแลผู้เป็นพี่ เสด็จพ่อ
หม่อมฉันน่ะสิแลดูแลองค์ชายเป็นอย่างดีเลยเพคะ
ด้วยหัวใจที่หักอายน้องเป็นฟ้า เสียสละ บ่อาจหาทางขาดหลีกหนีคำขอร้อง บุรันนั้นเป็นน้องต้องดูแลผู้เป็นพี่ เสด็จพ่อบ่มีเสด็จแม่ตายจากแล้วพวกเฮานี่ต้องเบิ่งกัน
สุกัญญาวานันก็ขอรับอาสา เรื่องมารยาของความหักอาจสิมีหนทางใด ตัดสินใจไปน้ำเอื้อยพระธิดาบุรันกร ฝากแม่นมเนทอนดูแลอายพี่พระองค์
ตกลงรับวาจาเพคะองค์หญิง ความจริงใจแม่น้องนี้มอบให้องค์ชายแล้ว อีกทั้งน้องนางแก้วที่ดูแลให้เต็มที่ ความจงรักภักดีแม่น้องนี้บ่ดังคอย วางใจได้อย่าละเวง
แล้วคนมันรัก
นี่นา
กดไลค์กดแชร์พี่น้อง